เจอสิ่งลี้ลับหรือเพื่อนๆเรียกกันว่าเจอผีหรือเจอวิญญาณนั่นเองนะคะโดนผีอำแทบทุกวันจะมีคนงานของเจ้านายแม่อะ มาอยู่แทนเราแล้วก็ทีนี้คือมาอยู่ชั้นลอยแกมาอยู่ชั้นลอยก็เสียชีวิตไหลตายนะคะเขาเหนื่อยตายหรือเปล่าเขาไหลตาย
ช่องนุ้งนิ้งมาแล้วจ้า ลงคลิปทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์เวลา5โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา6โมงเย็นอย่าลืมมาติดตามรับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องนึงนิ้งมาแล้วจ้า วันนี้นะคะนิ้งจะมาเล่าเรื่องนะคะ เล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่เจอสิ่งลี้ลับ หรือเพื่อนๆเรียกกันว่าเจอผีหรือเจอวิญญาณนั่นเองนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่าทุกอย่างที่ เคยเจอเคยได้สัมผัสมาเลยนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเตือนก่อนนะคะก็แล้วแต่ความคิดเห็นของใครเนาะ ก็ สำหรับช่องของเรานะคะก็มีคลิปมากมายหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลือกดูกันได้ตามสะดวกเลยนะคะคลิปของนี้ก็จะลงทุกวันนะคะวันพฤหัสวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นอย่าลืมไปติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นิ้งด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำให้มันสนุกยิ่งขึ้นค่ะ ก็ มาค่ะก็มาสู่เรื่องที่นิ้งจะเล่านะคะเรื่องนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องบ้านที่เจอที่บ้านทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีทั้งหมด3ที่นะคะที่นิ้งย้ายที่อยู่มาแล้วนะคะที่ปัจจุบันคือที่ที่3นะคะเดี๋ยวเราเล่าไปทีละ step เลยนะเราจะเริ่มตั้งแต่ step แรกก็คือที่แรกที่เราเคยอยู่นะคะเราอยู่ตั้งแต่อนุบาลเนาะตึกหลังนี้ แต่ก่อนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะจนโตมาประมาณ10 ถึง 12 ขวบ ก็คือ วันนั้นเนี่ยแม่บอกว่าปลุกเราแต่เราอะไม่ยอมตื่น ปลุกเราแล้วปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นนะจนพ่อเราอะต้องอุ้มเราอะ เพื่อที่จะไปหาหมออะอุ้มเราออกมาจากตึกพอพ้นตึกเท่านั้นแหละแก เราตื่น ซึ่งก็ไม่รู้เกิดจากอะไรพอตื่นปุ๊บเราก็จำอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้เลยว่าใครเรียกเราไม่รู้เลยว่าแม่ปลุกเราตอนไหน <laughs> คือ ตอนนั้นก็คือ บ้องเอ๋อไปเลย แล้วก็ เรา ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าสรุปแล้วทำไมเราถึงไม่ตื่นแต่ว่าแม่เล่าให้ฟังว่ามีกรณีนี้จริงๆแม่เราเป็นคนปลุกเองกับมือแต่ว่าเราไม่ตื่น ถ้าเป็นตอนนี้ที่ปัจจุบันเราว่าเราโดนผีอำ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็น่าจะเหนื่อยหรือว่าไปเล่นมันเหนื่อยแล้วหลับลึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอ มัน เรื่องถัดไปก็คือเรื่องชั้นลอยแก บ้านเราอ่ะมันปิดตึกใช่ไหมล่ะมันจะต้องผ่านชั้นลอยก่อนที่จะมาถึงห้องเราห้องเรามันจะอยู่ชั้นสอง ชั้นสองก็คือต้องผ่านชั้นลอยก่อนมันจะมีชั้นลอยแล้วก็ชั้นสองใช่ไหมมันจะเป็นชั้นลอยเล็กๆอ่ะ ตรงนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันระแวงตลอดแล้วเราต้องขนลุกตลอดที่เดินผ่านชั้นลอยเลยอะแกไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าเราก็อยู่มาได้จนแบบว่า10 ปี10 ปีจนเราป.5 แกว่าเราอายุเท่าไหร่ป.5 เราอายุเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป.5 เราอายุเท่าไหร่ลืมไปแล้ว ขี้เกียจนับด้วยไม่นับด้วยกันเนาะ <laughs> จนเราป.5 เราย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่ หอพัก แต่ว่าไม่ได้ไกลจากตึกมากนั่นแหละก็อยู่แถบ อยู่ถัดไปอีกซอยนึงเพราะว่ามันจะเป็นซอยหมู่บ้านที่เราอยู่อะมันเป็นซอยหมู่บ้าน ของเรามันจะถัดไปอีกที่หนึ่งไปซอยอีกซอยหนึ่ง เราก็ย้ายที่อยู่ใช่ไหม ประมาณป.5 ป.6 พอย้ายไปปุ๊บอะมันจะมีคนงานของเจ้านายแม่อะ มาอยู่แทนเรา แล้วก็ทีนี้คือมาอยู่ชั้นลอยแก มาอยู่ชั้นลอยก็ เสียชีวิต ไหลตายนะคะเขาเหนื่อยตายหรือเปล่า เขาไหลตาย แม่บอกว่ามีคนตาย ว่าเขาไหลตายเขาหลับไปเลยโดยที่ไม่ตื่นออกมาไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยแก หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไปเหยียบที่นั่นอีกเลยนะ <laughs> ที่ตึกอะแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าเขาขายไปหรือยังหรือว่ามันทำใหม่แล้วหรือยังหรือว่ากลายเป็นตึกร้างไปแล้วเพราะว่ามันมีคนตายอะ นี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยพอย้ายมาที่ที่สองใช่ไหมที่ที่สองอะเป็นหอพักแล้วข้างหลังหอพักอะเราอยู่ฝั่งนี้พอดีฝั่งที่มันมีป่าทุกคนมองไปคือป่าทั้งหมดเลย มีแต่ป่า แก แล้วเราอะโดนผีอำ แทบ ทุกวัน แต่ว่า เราตื่นขึ้นมาเองได้นะเพราะว่าเราโตแล้วแหละ เรารู้เรื่องแล้วไม่งั้นเราจะมาเล่าได้ไงเนาะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ อาการผีอำ คือภาวะร่างกายรู้สึกตัว แต่ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้ เกิดในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่น ทางการแพทย์จะเรียกว่า Sleep Paralysis ทางการแพทย์กล่าวคืออาการของคนพักผ่อนไม่เพียงพอ เวลานอนเปลี่ยนไป เกิดอาการเครียดระหว่างนอนหลับ ถ้ายังไม่เข้าใจ เซิร์ชใน Google เลยจ้า
เราต้องสาบานก่อนว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันคือเรื่องที่มันเกิดกับเราจริงๆนะ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแล้วแต่ทุกคนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ที่เราเล่าก็คือเรื่องที่มันเกิดกับเราจริงๆแต่ว่าเราก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ <laughs> โอเค แล้วพอมาเราเข้ามหาลัย เราจะเข้ามหาลัยก็ผ่านมาไม่นานแหละเข้ามหาลัยอะ เข้ามหาลัยคืออยู่ม.6 ม.5 ม.6 ม.6 นั่นแหละมัธยม6อะ เราถึงย้ายบ้านเป็นบ้านปัจจุบัน พอมาบ้านปัจจุบันอะ แรกเข้าอะ แรกเข้าเลยนะ แม่เราฝัน เรานอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะ อาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่นอนไม่หลับก็นอนดิ้นไปดิ้นมาแหละก็เฉยๆ จนมีมาวันหนึ่งที่มัน มีวันที่เขาบอกว่าเป็นวันที่วิญญาณหรือว่าอะไรอะฤทธิ์ของอะไรอะแรงที่สุดในวันนั้นอะ แล้วก็เราจะสามารถเห็น หรือว่าสัมผัสเขาได้ เห็นหรือว่ารู้สึกได้อะอะไรแบบเนี้ย มันเป็นวันที่ผีออก วันอะไรสักอย่างนี่แหละวันหนึ่งอะ แล้วเราเห็นตรงบันไดบ้านเรานะปัจจุบันน่ะ เห็นเป็นขาคนใส่แบบว่า กางเกงสแล็กสีดำอะ เราเห็นแบบนั้นเลยนะยังไม่แกะ คือเห็น นานมาแล้วแหละ เพราะว่าวันนั้นก็จำไม่ได้แล้ววันอะไรอะว่าสิ่งที่เราเจอก็คือเป็นขาคนเลย แล้วก็กางเกงสแล็กสีดำ แล้วก็ล่าสุดที่เราเจอนะ ก็จะเป็นคน นั่งอยู่ตรงบันไดนั่งแบบอย่างนี้เลยอะเรามีภาพให้ดู เราวาดมาแล้วแหละ แล้วก็มีบ้านให้ดูด้วยเนาะ เนี่ยบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็นั่งอยู่ตรงบันไดอย่างเงี้ย คิดดูดิ ในตอนที่เราแบบว่ากำลังจะเคลิ้มหลับอะเกแล้วเราเห็นพอดีอะ <laughs> คือก็ไม่ได้อยากเห็นแต่ว่าแบบว่าเห็นพอดีแต่ว่าเราก็บอกใครแล้วแบบว่าก็ไม่มีใครเชื่อแม่เราก็ไม่เชื่อแม่เราก็บอกว่าวิญญาณไม่มีจริงหรอก คิดไปเองทั้งนั้นแหละเงี้ย เราก็เลยสงสัยจะคิดไปเองสงสัยจะตาฝาดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ อาจจะจริงเราอาจจะนอนน้อยหรือเปล่า <laughs> ก็เลย เป็นไปตามนั้น ก็ หาข้อสรุปไม่ได้นะคะว่าไอ้คนที่เราเห็น มันคือใครนะคะแต่ว่าวันถัดมาเราก็ไปทำบุญให้นะถ้าเราเห็นอะไรแบบนั้นเราก็ไปทำบุญให้ แต่ว่าเราไม่ได้อุทิศให้ใครนะเราอุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรมากกว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำให้เขาใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้ทำให้เขาเราแค่อุทิศให้บ้านเฉยๆว่า ถ้ามีเจ้าที่ ถ้าเขาเป็นเจ้าที่เราก็อุทิศให้เขาอะไรอย่างนี้ไง ก็เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้ค่ะ มี3เรื่อง3ประเด็นก็จะเป็น3เรื่อง3ประเด็นที่อยู่ในห้องทั้งหมดเลยที่อยู่ที่บ้านทั้งหมดเลยแล้วก็เท่าที่เราจำได้นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะกลัวกันหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะสนุกไหมนิ้งเล่าสนุกหรือเปล่าตะกุกตะกักไหมก็ขอโทษด้วยนะคะก็พยายามกลั่นกรองเท่าที่ตัวเองคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้แบบเล่าเรื่องแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์มานะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมนะเพื่อนๆกดแชร์กด Subscribe หรือไปดู คลิปเก่าๆคลิปใหม่ๆแล้วก็ลงทุกวันเลย <laughs> เจอกันนะคะไว้คลิปหน้าเรามาใหม่นะ